สวัสดีครับพ่อหอยคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ับ
พี่น้องทุกคน
โอ้
พ้อกันอีกแล้วเด
พ่อหอยขึ้นห้น้าซื่นตาบานแถวมื้อนี้พ่อหอย
อ <laughs> มันเขามันเขา
โอ้
ฮะ
อีหยังเข่าพ่อ
อิหยังเขาล่ะ
อิหยังเขา
เลขสัตตัว
โอ้
โอ้
<laughs>
ย เอ้าเข้าตัวไหนล่ะพ่อหอยงวดลงหนึ่ง
เอากะหกหนึ่งกันดิ ล้างพร้อม
ย
หกหนึ่ง
บอกนะ แมน
ก็บอกแล้วความฝันต่องวดของพ่อหอยน่ะ
เออ
สุดยอดเลยอย่างสี่เลย
สุดยอดอีหลี
นะครับ
อันนี้ก็ฝันตัวงวดแล้วนี่นะ
จ้ะ
ครับยกโป้ให้แถมก้อยให้พร้อมเลยความฝันตัวงวดนี่เนาะ เอาเอาก่อนอื่นโชว์จักหน่อยนะครับพ่อหอย
ยกโป้แถมก้อย
บ่เป็นธรรมดาดิครับ
จ้ะ
เบิ่งดูน่ะนะเห็นบ่หกหนึ่งนะ
คักๆเลยล่ะเต็มๆค่ะ
นอกจากหกหนึ่งแล้ว เลขพระอาจารย์น้อยฝากมาเม็ดเดียวเก้าสามเจ็ด
อื
นะครับ
ม
จับคู่ออกมาเจ็ดเก้าเข้าบนตรงตรงคือกัน พระอาจารย์น้อยบ่ได้เอามาแต่ไกลๆดิ
ครับ
เอามาจะใส่จ้ะ
เอาให้ถามเนี่ย
เอาเอาถามเลยครับผม
ตะกี้อาจารย์น้อยที่อยู่บ้านเฮานี่มันบอกค่ะพ่อ
แมนครับ
บอกเอ้าเดี๋ยวนี้เพิ่นอยู่ไส
อยู่นี่ละนิมนต์เพิ่นลงมาเฮ็ดศาลาซอย
โอ้บอกมาแล้วบอกค่ะ
เออแมน ฮะ
มาแล้วบอก
มาแล้ว
อยู่ไสแล้วเดี๋ยวนี้
พูนอยู่ต้นควายพุ่นน่ะ
เอา
เอาพอ
แต่ว่าขาดกุฏิให้เพิ่นอยู่อยู่
อ๋อค่ะ
เออ ขาดกุฏิอยู่พ่อหอยก็เลย
แม่นหยังคนมีโชคคือสี่คักสี่แน่
คือสี่คักแท้
หกหนึ่ง นี่
โอ้บอกอ๋อสี่หก
ครับกับเจ็ดเก้าอยู่นี่
โอ้ค่ะ
พ่อหอยหันทางนี้จักหน่อยนะ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าอยู่ซื้อไหนเนาะสิว่า
จ้ะโอเค นะ
ได้นะ
จ้า
อืม
อ๋อ โอเคค่ะ
นั่นละเอาเห็นเหมือดสุจอแล้วบาทนี่
เอา
จ้า
หกหนึ่งกับเจ็ดเก้า
แมนครับ
นะครับ
อืมเขาทั้งบนทั้งล่างตัวนี้
เลขออกแล้วมาเบิ่งได้หัน ป๊าดว่าสั่น
ครับ
เลขฝากเพิ่นกับเขาตรงๆตัวนี้ฮอดบ่กลับว่าสั่นว่า
ตรงๆเลย
อืม
เมื่อจังไหนมันเป็นน้ำเจอูบริมาน้ำมูล
นาสิเป็นจังสั้นครับ
<laughs>
มาก่อยเอานี่เนาะครับเนาะก็คือ เขาตั้งแต่ต่องวดเลยฝันต่องวดสำคัญมากๆของพ่อหอย
ต่องวด สำคัญมากๆครับ
นะครับ
ครับ
บานี้มื้อนี้ พ่อหอยโทรตามบอกว่า มาด่วนๆมาเร่งๆมาเร็วๆ
แมน
โทรไปหาผมแต่เมื่อเช้าผมเฝ้ายังไงฮอดสี่โมงแลง
ฮอดสี่โมงแลง <laughs>
ก็สิอยู่ไกลแท้เหรอ ไกลซะบ่ฟ้าวปานนี้
อยู่ไกลกันคักนี่เดี๋ยวนี้
ไก่เติบอยู่ไก่เติบอยู่นี่ตั้ง
มันอยู่ไกลกัน ไกลเติบอยู่
ตั้งหนึ่งกิโลเนาะพ่อหอยเนาะ
หนึ่งกิโล
โอ้ยยังดอกพ่อหอยโทรไปนะคล้ายๆกับสัญญาณมันบ่ติดแหมแล้วมันมีไอ้เด้งเป็นข้อความมาผมจังเห็นเด้
โทรศัพท์พอหอยบ่ดี
แม่นบ่
มันเจ๊งแล้ว
ผมมาเปิดไลน์เบิ่งไลน์ตอนบ่ายสามเอ้า พ่อหอยโทรมาอย่างเนาะบาทนี่เห็นมันมันเด้งอันข้อความมาดีบ่แม่นไลน์เนาะ
ว่าสิโทษแท้มื้อคืนตีสองครึ่ง
ตอนที่ฝันนั่นน่ะ
เพิ่นมาให้
โอ้ยเนาะ
โอ
เออ้ว่าสิโทษเด้อสิว่าแต่ตีสองครึ่งพุ่นนะ
ย
บ่ทันได้นอนตีสองคือบ่โทร
เออ
โอ้ยลืมเบิ่งกล้องเนี่ยของเมื่อกี้เอาบาดนี้เนาะอันนี้ก็คือ พ่อหอยนะครับตัวเลขพ่อหอยเข่าตองวดเลยนะครับแต่ว่าพ่อหอยเลขตัวนี้
ครับ
หาซื้อแทบสิบ่ได้เลยเนาะกะโอ้ยกะ
ครับผม
แม่นจ้ะ
ทั้งดีใจที่เลขเข้าทั้งเสียใจ
ที่ซื้อบ่ได้
กับพ้องกันที่ซื้อบ่ได้ เอฟ ซี เพิ่นพ่ออยากเพิ่นอยากซื้อแต่เพิ่นก็ซื้อบ่ได้เห็นไหม
จ้าแม่นจ้ะ
แม่น
เสียใจอีหลี
บาทนี้พ่อหอยให้ต้องวดเลยไปซื้อไว้เลย
ไปซื้อไปเลยเนาะลอตเตอรี่อยู่ไสนี่เฝ้าไปหา
แม่น เฝ้าไปหา
ไปจองไว้
ไปจองไว้
นะครับ
พ่อหอยจะไปจอง มือนี่แหละรถ
ง้อ
<laughs>
แต่ว่านะครับพ่อหอย
ครับ
อ่า มีคุณปิยพรเพิ่นว่าถูกกะขาดทุนแอดว่าซั่นแต่ว่าอยากเฮ็ดบุญว่าซั่น
ครับ
ฝากมากทำบุญกับพ่อหอยพ่อพ่อให้ได้เติมน้ำมันร้อยหนึ่งว่าซั่นแล้วก็มาซอยเฮ็ดกอกแกกๆในวัดอีกร้อยหนึ่ง
ครับผม ครับผม
นะครับแล้วก้อนหน้านั้นคุณวราพรเพิ่นฝากมาตั้งแต่วันที่หกที่เจ็ดที่ผ่านมาพูนผมก็บ่ได้เอาเขามาจะเทื่อสองร้อย
ครับ
นะครับฝากมาให้พ่อหอยคาน้ำหมกน้ำมันว่าซั่น
ครับผมโอ้ยขอบคุณหลายๆด้วยคร
นะครับกับมื้อนี้ก็สิได้เอาไว้ให้ เลัย
บพี่น้องเอฟซี
ครับ
พูดหลายๆ
เอาบาทนี่สี่นาทีแล้วพ่อหอย
โอ
ผมก็ลืมเบิ่งน้ำ
้ตายแล้วตายแล้ว
ลืมเบิ่ง
เล่าบาทนี่ความฝันตอนตีสองน่ะเป็นจังได
ตีสอง ปูเพิ่นเถียงกันมาปูสอง
สองปู
คือเก่าละสองคนเก่านั่นล่ะ เออเพิ่นเถียงกันมา
ครับ
เออโอ้ยว่าซั่นมึงก็ได้แต่มึงเนาะยาสูบกูก็บ่ได้สูบว่าซั่น
โอ
เพิ่นว่าน่ะ
สอง้ปูคุยกันสองปูคุยกัน
ปูสองปูคุยกันมาอำทาง
ครับ
เออมาเว้าอยู่เทิงหัวเลย
อืมควัน
กูก็บ่ได้สูบ เอาคันจะสูบยาอีหลีว่าซั่นมึงก็บ่ให้กูสูบว่าซั่นเออ คันจะสูบยาเพราะเพิ่นเอาให้แล้วบัดนี้
ครับ
มีปู่อีกองค์นึงเอายาให้สูบพอสูบยาแล้วปั๊บ เออ กูสิบอกเลขมึงบอกเลขแข่งกับกูบ่ว่าซั่นเพิ่นบอกน่ะ
อ๋อ
เออ
อาด
เพิ่นก็เลยอีปู่ที่ได้สูบยานั่นสองเก้าว่าซั่นเพิ่นว่า
เนี่ย
อืม
เอออีปู่บ่ได้ที่เอายาให้เนี่ย มาสองเจ็ดสตัวว่าซั่นสองเจ็ดสองเก้าสองเจ็ดสองเก้าจนเสด็จ
เอา
เอาอีกแล้ว
ก็สิพูดกันเออ
มันคือแบบหนังม้วนเก่านี่นี่
แมนอันนี้สองคนเก่าล่ะ
งวดที่ผ่านมาตอนต่องวดกับปูสองปูนี่ล่ะมา
เออ ปูสองปูนี่แหละมา
แล้วกา ที่มาให้พ่อหอยร้องเพลงให้ฟังมันมา
แมน
บาดนี้มา เอาก็บอกเลขดู
เออ
ผู้หนึ่งว่าหกหนึ่งผู้หนึ่งหกสี่ผู้หนึ่งหกหนึ่งผู้หนึ่งหกสี่
เถียงกันแบบนี้แหละมันขึ้นนี่ก็เลย ปูผ่าขาว
ครับ
เออ
แล้ววันนี้งวดนี้ผู้หนึ่งบอกว่า สองเก้า
สองเก้า
ผู้หนึ่งบอกว่า
สองเจ็ด
สองเจ็ด
แม่นเถียงกันอยู่หันละ
ทั้งผู้สัมผัส
เออ
สัมผัสกับต่างยาก พี่น้อง
โอ้เล่าใจขนาดนี้เดี๋ยวนี้
เออ
มาแบบนี้ไหมมันเล่าใจอีหลีนี่
ไม่ พ่อหอยว่าขันมาแบบนี้นะพ่อหอยว่าเคยเสี่ยงดวงกันสิเสี่ยงอยู่หรอกไป
เออเสียง
สักสามสิบ
จ้า
เนี่ย
มา
มันแมนบ่ล่ะครับพ่อหอยบาทนี่มันแมนอยู่บ่หือ
กับแม่บุญเราจะเป็นผู้เสี่ยง
โอ
อ้
ก็ว่าจังสันแหน่
เออ
ืม
พ่อหอยบ่ได้เสี่ยงดอก
บ่ได้
จ้า
แต่ว่าแม่
เสี่ยง
จ้า
บุญเพิ่นสิไปเสี่ยงเนาะ
ครับผม
จ้า
เอาเพิ่นไปเสี่ยง บาทนี่สองเจ็ดกับสองเก้า อันปูสองปูนี่ผู้ใดเพิ่นบอกหกหนึ่งงวดที่ผ่านมา
ผู้เว้าคำแรก
ผู้ที่บอกสองเก้า
แมน
เป็นผู้บอกหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
ผู้ที่บอก หกสี่หันงวดนี้บอกสองเจ็ด
สองเจ็ด
เอาบ้านนี่ปูใดบ้านนี่เออ
ผู้ใดบาด
อันนี้คือเพิ่นมาท่ากันมาท่าแข่งกันนี่นี่สอง
ผู้ใดล่ะติ
มาท่าแข่งกัน
ปูนี่
จ้าจ้า
แม่น เออ
เพิ่น
พวกหอยก็คิดว่าจะสั่นแล้วเป็นตาตลกขึ้นอย่างนี้ความฝันเนี่ย พวกหอยอดหัวบ่ได้
บ่ว่า บ่ว่าจะเป็นตาตลกเถาะ
อย่าว่าเป็นตะเถาะ
เออ
ตลก
ตลกอีหลี
เออ
แต่ว่าโอ้ยแต่ว่าค่ะ อนุโมทนาสาธุน้ำปูอยู่ดอกปูเพิ่น
มันก็แม่นอีหลีโลดได้
จ้า
มาให้เนาะ
ล่ะเพิ่นมาบอกแบบนี้มันก็แม่นโลดดิ
เพิ่นอยากให้อีหลี
แม่นจ้า
เนาะเพิ่นอยากมาโผดผาย
อืม แม่นเพิ่นสิว่าพวกหอยหนึ่งกับพิการสองก็อยู่กินก็ยากจังซี่นะเพิ่นอาจสินี่เทิงเพิ่นจะเฮ็ดจากสร้างนำหั่นล่ะเพิ่นค่อยมาเพราะว่าพ่อหอยก็บ่ได้หนีจากที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้
ครับ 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 ครับ
จ้า
จังซี่นะ ก็ลองไปเสี่ยงมันลอตเตอรี่ไว้ผู้ละใบสองใบ
สองเก้า
แมน
แล้วก็สองเจ็ด
แมน
นะครับ
ล่างอย่างดีพุ่นละ
บู๊ย
อื ม
เดี๋ยวเดี๋ยวอันล่างนี่ปูบอกหรือพ่อหอยบอกครับ
ปูบอก
<laughs> นึกว่าสิว่าพ่อหอยบอก
เออว่าที่ไปล่างว่าซั่น
เอ้ยบ่
พ่อหอยเตรียม
คือคักคือแน่
ว่าสิเอาอยู่แต่ว่ามัน
อืม
ล่างพร้อม
คือสิ ล่างพร้อม
ไปล่างติ
วังกี้นี่ก็หกหนึ่งกับหกสี่เนี่ยล่างพร้อมผู้นี้เพิ่นให้น่ะ
ล่าง
เพิ่นบอกว่าไหนตอนเพิ่นเถียงกันแล้วเนาะ
เฮ้
ล่างเด้อเพิ่นนางสิบ่พอ
ล่างว่าซั่น
บู๊
หมายถึงบ่แม่นเพิ่นเห็นอีหยังนี่บ่สะอาดบ่เพิ่นเลยบอกให้ไปล้าง
ย่านแม่นอยู่
ล่างถวยแน่บอกพ่อหอย
ล่างถ้วยเนี่ยว่าพอหอยกินเที่ยละใบสองใบถึงกับล่างไว้ตลอดนี่แหละ
เออ
เออ
แสดงว่าสิเป็นล่างอันนั้นอีหลีล่ะซั่นน่ะ
เออ เออ
เลขล่างหั่นล่ะเนาะ
สอง
โอ้ยงามงามสองเก้ากับสองเจ็ด
งามอยู่ดิ สองเก้ากับสองเจ็ดงามอยู่ดิ
นะคะ
งามหมดเลยค่ะคนมีโชค ตัวไหนงามหมดเลยค่ะ
บอดี้งวดวังนึงนี่ผมก็บอกว่าหกหนึ่งกับหกสี่งาม
งาม
ครับ
จ้า
แมน
ได้บ่
บอ
ไอ้
เขาบ่ขายให้
เขาก็ขายให้ครับ
เขาบ่ขายให้
เขาบ่ขาย
คัดสันพ่อหอยก็สิได้อยู่
แมน
เขาบ่ขายอีดีแต่เลขงวดนี้ในสายตาพ่อหอยเบิ่งกะ
ผมว่า
งาม
งามอีกแล้ว
อื
เอ้าเดี๋ยวเริ่ม
ม
ความฝันพ่อหอยบ่ทันได้จบดิโอ้ยพ่อความฝันจบไปครับพ่อหอย
ฝันแล้วจบแล้ว
จบแล้วมันบ่
อ่า
โอ้บาทนี้
เพื่อบัตรสุดท้ายมานั่งนี่
ล่าง
ล่าง
บาทสุดท้ายบอกว่าล่างบาทนี้พ่อหอยก็เลย
เสด็จ
เสด็จขึ้นเสร็จปุ๊บมือนี้ก็เลยมานั่งคิด
อ่า
ว่าสิเฮ็ดหยังกับพ่อหอย
เสด็จแปลว่าสะดุ้งตื่นนะคะ
ฮะ เพราะว่า อาจารย์เราบ่มีกุฏิสิสินะก็เลยอยากได้กุฏิน้อยจังหลัง
โอ
บ่ราคาแพงวันไป
้ บาทนี้ก็เลยคิดว่า
อ่า
อ่าตังในส่วนที่ว่าเสี่ยวมาเฮ็ดเกี่ยวกับอ่าที่อยู่น้ำอยู่น้ำผมตอนนี้นะครับ
ครับ
กับว่ายังบ่ทันเอามานี่ดอกเพราะว่าให้เก็บไว้ก่อนรวบรวมให้มันพ่อว่าสิไปซื้อแผงโซลาร์เซลล์ว่าซั่นที่คุยกัน
เออ เออ พอดีน้ำเฮามันพอใส่อยู่ก็เลย
เนาะ น้ำตอนนี้คือ
อย่ามาเฮ็ดกุดก่อน
ครับอ่าโซลาร์เซลล์นั่นบ่ทันได้ดอกแต่ว่าตั้งแท่งตั้งหยังต่อ
ครับผม เออ
สายทอทอพอดอ่ะเอ้ย
โอ้ยเนาะ
<laughs> โอ้ยลิ้นพันกันต่อทอแป๊บต่อไปหมดแล้ว
ครับ ก็ไปหมดแล้วได้ใช้น้ำแล้ว
ได้ถูก กุฏิแล้วได้ใส่น้ำเรียบร้อยแล้วบัดนี้ หลังจากเขาตั้งแท่งขึ้นจังซี่น้ำมันที่เคยเปลืองสองร้อยได้สองร้อยได้สองมือบ่พ่อหอย
แม่สองเทื่อเดี๋ยวนี้ดูได้สองเทื่อ
เมื่อนั้น แม่บุญซื้อมาหาลิตร
อืม
สูบได้สองมือแต่ว่าตอนนี้สองร้อยสูบสี่มือแล้วยังบ่ทันเบิด
สี่มือแล้ว ยังบ่ทันหมด
แปลกคือกันนี่
เออ
มันก็เป็นสั้นนั่น
คือมันมันบ่ได้เอาไปไกลบ่ซั่นนี่
มันบ่ได้เอาไปไกลเฮาไปลดทอ
มันบ่ได้แปลกคือกันนี่มันอยู่ในถัง
ฮะ อ๋อ
แม่นบ่
ใส่ไว้ซะก่อน
แม่น
ก็เลยว่าเอามันพอใส่ได้อยู่ว่าซั่นบัดนี้พระอาจารย์น้อยเพิ่นผันบ่มีกุฏิอยู่ว่าซั่นก็เลยว่าอยากเอามาเฮ็ดให้เพิ่นก่อนกะซั่นกะกะสิได้แจ้ง
แม่น
เอฟ ซี ในส่วนนี้
ครับ
ที่เพิ่นมาซอยเฮ็ดบุญเนาะเฮากะ
แม่นครับ
กะอยู่ภายในส่วนนี้แล้วแต่ว่าสิเอาไปจัดการหยังภายในวัดจังซั่นก็ได้เนาะพ่อหอยเนาะคิดว่า
เออ จังซั่นล่ะพ่อหอยก็จักสิเฮ็ดจังไดเนาะแนวพระก็มาหลายองค์แล้วที่สินะ
ครับ ครับกะซั่นมื้ออื่นผมก็สิได้ไปเอามาส่งไว้เลย
ครับผม
เนาะเพราะว่าผมก็บ่อยากถือโดนคือกัน
แม่น ครับผม
นะครับมันมันเสี่ยงดิการ
เปิด
เออ
เปิดเปิดสองทางมันออกเปิดช่องทางคันผู้หนึงฮะเกิดเพิ่นมีศรัทธาห้องน้ำสิจัดงานอยู่นี่มันสิพ่อบ่สินะก็
เป็นคน
เออ
ผ่านๆไปในเด้อ
ครับ
เออ
ห้องน้ำสองห้องหนึงเนาะ
อ๋อแต่ว่าปู่หมายถึงว่าอ่าที่สิเฮ็ดอ่าแท่งกำลังสิเฮ็ดขึ้น
ปฏิบัติธรรมแม่น
อ๋อ
เออ
มันแผนในอนาคตเนาะ
เพราะว่าห้องน้ำ
ครับ
เดือนสี่ก็
เดือนสี่เดือนสี่
มีพระองค์หนึงมามาเมื่อก่อนนี่มาขึ้นเสานี่ซอยพอดีแม่เขาเจ้ามาโทมมาดี
ครับ
แล้วสิอยากให้จัดงานที่พามมาสั่น
เดือนสี่เห็นบ่ครับ
แล้วอยาก เดือนสี่
อ๋อ
ก็อยากเฮ็ดคันไม่มีโอกาสก็อยากต่อห้องน้ำเนี่ยจังซี่ว่ามันก็
ครับ ครับ
สองห้องที่บ่ญาติกันโหเนาะ
<laughs> เอายังอีกไก่เติบอยู่ดอกปูตอนนี้เพิ่งจะเดือน
เออนั่นน่ะ
ยังอีก
มก
เดือนหนึ่ง
ไก่เติบอยู่
รา
ก็ข้าวๆไว้นะ
นะมกราเนาะ
เอาข้าวไว้
ครับยังอีกไก่เติบอยู่ดอก
เสียไว้จังก่อน
<laughs>
ข้าพ่อหอย
เดือนไม่น่าแล้วเดือน
งวดงวดงวดมูหันเด้
อ่า
เออ
แล้วบาดนี้ในส่วนของมือนี้ครับหลังจากที่ปูมาแล้วบอกว่าอ่ามาขอกันสูบยา
แมน
พ่อหอยก็เลยได้เอา
เอายาสูบ
เอายาสูบเอาน้ำเอาของถวายปูแล้วมือนี้
เอาของหวาน ครับผม
อืม
นะครับเราก็ในส่วนของวันพระก็จังคอยสิถวายผลหมากรากไม้อีกรอบนึง
ครับผม
นะครับกะโอ้จังว่าขอบบุญขอบคุณปูหลายๆมาโปรดภายตั้งแต่ตองวดเนาะ
จ้า แมนจ้า
เอาพ่อหอยโชว์ทบาทนี้ สิบเอ็ดนาทีแล้ว พอดีครับพอดีเลยกับเวลานะครับ
หันทางนี้นิดนึงค่ะโอเคค่ะ
นี่คือหนังม้วนเก่านะครับคือกันกับงวดที่ผ่านมาปูสองคนคือเก่าปูผาขาวคือเก่าผู้เก่าพร้อมมาเถียงกันคือเก่านะครับรอบที่แล้วผู้หนึงบอกหกหนึ่งผู้หนึงบอกหกสี่นะครับรอบนี้ปูท่ากันเองปูท่าปูอ่าปู
แมน
จ้า
ปูท่าปู
ท่าปู เอออยากก็ได้สูบแล้วมาบอกเลขแข่งกันพานะ
มาบอกเลขแข่งกัน
ครับผู้หนึ่งว่าสองเก้าผู้หนึ่งว่าสองเจ็ด
แมน
นะครับลองเบิ่งว่าปูผู้ที่บอกหกหนึ่งงวดนี้บอกสองเก้าปูที่ที่บอกหกสี่งวดนี้บอกสองเจ็ด
สองเจ็ด
ลองเบิ่งว่าปูผู้เก่าสีแม่นคือเก่าบอ
จ้า
ครับ
อ่าโอเคค่ะ
หันมาอีกหน่อยพ่อหอย ครับฟังทางนี้มันบ่เห็น ครับโอเค
อ่า
เอาลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะนี่ก็เป็นแนวทางต่องวดนะครับแต่
จ้า
แมน
ว่าต่องวดนี่แหละสำคัญนักเลย
สำคัญมากๆค่ะ
พอหอยฝันต่องวดนี่ตามหลักมันเคยเข้า
ครับ
อืม
<laughs> งวดเมื่อกี้ก็ต่องวด
จ้า
เอาบานนี้เอาให้โอเคครับผมชัดเจนแล้ว
ครับ
อย่างไรกัน โอ้ขอบคุณพ่อหอยหลายๆนะครับ
ครับผม
โทษ ตามตั้งแต่เช้าเลยแต่ว่าพอดีโทรศัพท์มันมีปัญหา
แมน
นะครับกับ
มีปัญหาโทรศัพท์
กว่าขอความจะเด้งไปกว่าผมจะได้โทรกลับนอกจากยังมือแรงแต่ว่าก็จังได้ก็ขอบคุณพ่อหอยนะครับ
ยังมือแรก ครับผม
เอามื้อนี้ก็สิรบกวนซ้ำนี้ครับพ่อหอยครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณคร
สวัสัดีครับ
บ
ะ
โชคดีทุกคนเด้อปีใหม่พี่น้องก็ได้ เนี่ย
ไม่โชคดีแล้วมันโชค